ฟูมิ อย่างน้อยก็ติดกระดุมให้เรียบร้อยหน่อยสิ เสื้อเปิดขนาดนั้น เดี๋ยวคนอื่นก็เห็นหมด ถ้าเหงื่อออกกลางอากาศเย็นแบบนี้ อยู่นิ่งๆสิ เดี๋ยวหลุดอีก ฟูมิ ตรงคอนี่ ขาวจัง ในมังงะของพี่สาวฉันน่ะ มันมีฉากในโรงเรียนชายล้วน เด็กใหม่แต่งตัวโป๊เกิน จนพวกนักเรียนคนอื่นอดใจไม่ไหว มือพวกนั้นค่อยๆเอื้อมเข้าหาเขา บอกแล้วไงว่าไม่ได้ตั้งใจอ่าน มันของพี่สาว ทั้งแผ่นซีดี ทั้งมังงะนี่ ไปละ ขอบใจนะ ตั้งแต่เช้าแล้วนะ หมอนี่มันไม่ระวังตัวเลยจริงๆ แต่ก็นะ บางทีฉันก็ใจอ่อนกับเขาเกินไป ตอนเขาเอนมาซบฉันเวลานั่งด้วยกัน ตอนที่เขาแอบมานอนด้วยตอนกลางคืน เพราะนอนไม่หลับคนเดียวไม่ได้ ตอนที่เขาเอาแขนมาเกี่ยวฉันเวลาเดินด้วยกัน แต่ก่อนฉันไม่คิดอะไร แต่ตอนนี้ ทุกสัมผัสมันเหมือนกำลังเผาใจฉันช้าๆ ฉันอยากสัมผัสเขา อยากเห็นเขาหน้าแดงเพราะฉันคนเดียว อยากฝากรอยไว้ตรงลำคอ ตรงแผ่นหลัง ให้เขารู้ว่าตัวเขาเป็นของฉัน ยิ่งนานวันเข้า ความต้องการมันก็ยิ่งมากขึ้น ให้ตายสิ ฟูมิ ทำไมถึงน่ารักแบบนี้นะ ฟูมิ ลูกบอลจะมาโดนหน้านายแล้วนะ อีกแล้วเหรอ นายใส่ชุดกีฬาของคาจิอีกแล้วเนี่ยนะ ก็แค่ลืมเอามาจากบ้านทุกเช้านะ ตั้งแต่เรียนมัธยมปีห้านายยังไม่เคยเอาชุดกีฬาของตัวเองมาเลยใช่ไหม หยุดพูดแบบนั้นกับเขาต่อหน้าทุกคนเถอะ ก็จริงนี่ ฉันมั่นใจว่าแม้จะแก่แล้ว เราก็ยังอยู่ด้วยกันได้ พูดจริงนะ ฉันคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคาจิ ก็เราสองคนไง ฟูมิกับคาจิ เออ ฟูมิ ฉันไม่มีเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กแบบนาย เลยไม่เข้าใจ แต่แบบนี้ เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทจริงเหรอ อะ ว่าไปแล้ว คาจิวันนี้ วันไปคาเฟ่ทีมอนิเมะเรื่องสาวใช้ในโลกคู่ขนานไม่ใช่เหรอ งั้นไปกันเลย ต้องจองล่วงหน้า เพราะงั้นไปไม่ได้ เย่ ฉันจะไปด้วย ทีมรุ่นพี่รุ่นน้องจากโรงเรียนนิชิมัธยม เอาเถอะ นายควรกลับบ้านก่อน ไม่เอา ฉันอยากเจอโนจอจิกับแฮร์รี่ด้วย ไม่ได้เจอกันนานแล้ว อะ งั้น ทำไมเราไม่ไปเที่ยวแค่สองคนดูล่ะ ฉันจะดูแลเขาดีๆ เพราะงั้นไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเราซื้อของฝากกลับมาให้ ขอให้สนุกที่คาเฟ่นะ ว่าแต่แล้วคาราโอเกะล่ะ แล้วเจอกันนะ กลับมาแล้ว เสื้อผ้าในบ้านนี้เพิ่มขึ้นอีกแล้ว อยู่คนเดียวเหรอ ฟูมิล่ะ ยังไม่กลับมาอีกเหรอ เขาบอกว่าจะไปร้องคาราโอเกะ สงสัยว่าจะไปร้านหน้าสถานีรถไฟ ย่านนั้นตอนนี้เป็นไง ตอนฉันเด็กๆมีพวกคนเกเรมาอยู่เยอะ หรือแค่กลับช้าธรรมดา โทรไปก็ไม่รับ เขาส่งข้อความมาตั้งแต่ชั่วโมงก่อนว่ากำลังจะกลับแล้ว ฉันจะออกไปหาฟูมิ ถ้าเขากลับมาก็บอกฉันด้วย อาจเป็นเพราะสัญญาณไม่ดี หรือแบตเตอรี่หมด ยังไม่รับสาย งั้นลองโทรหาอลิเซมดู หมายเลขที่ท่านเรียก ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้